พละศึกษาสามัญประจำบ้าน ฟรี เพื่อการเข้าถึงของคนไทยทุกครอบครัว ให้เร็วที่สุด เพื่อความเข้าใจเบื้องต้นสำหรับคำว่าพละศึกษาสามัญประจำบ้าน ให้นึกถึงยาสามัญประจำบ้านที่ทุกคนในบ้านสามารถใช้เองได้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆ โดยนัยยะเดียวกัน พละศึกษาสามัญประจำบ้านคือกิจกรรมด้านการประสานงานของตาและมือ ตาและเท้า ที่เน้นทั้งซ้ายและขวา จากเรื่องของทักษะกลไกหรือ Motor Skills ที่พ่อแม่จะฝึกลูกอายุ 3-12 ขวบเองได้ นวัตกรรม Button Ball มีจุดมุ่งหมายที่จะให้เด็กไทยได้ฝึกการส่งลูกบอลด้วยมือขวารับด้วยมือซ้าย ซึ่งเป็นเรื่องของการฝึก Eye Hand Coordination หรือการประสานงานของมือและตา ขณะเดียวกันนั้นจะเป็นเรื่องของ Focus Awareness ซึ่งจดจ่ออยู่กับวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใด อุปกรณ์การเล่น Button Ball ทำจากโครงพลาสติกหุ้มด้วยหนัง มีขนาดเท่ากับขวดพลาสติก 1.5 ลิตร ซึ่งผู้ปกครองสามารถที่จะนำมาทำเองได้โดยการตัดก้นขวดออกประมาณ 1 เซนติเมตร ลูกบอลที่ใช้เล่นกับ Button Ball จะมีขนาดและน้ำหนักเท่ากับลูกซอฟต์เทนนิส ซึ่งผู้ปกครองสามารถที่จะประยุกต์ใช้ลูกบอลขนาดที่เท่าเทียมกันหรือของเก่าได้เชิญชมสาธิตการเล่น Button Ball ก่อนจะฝึกลูกเล่น Button Ball ผู้ปกครองจะได้รับการฝึกทักษะกลไกเบื้องต้นก่อน จำเป็นที่ต้องจัดเป็นพละศึกษาสามัญประจำบ้าน เพราะมีงานวิจัยพบว่า หากทำกิจกรรมที่มีการประสานงานของมือ ตา ทั้งซ้ายและขวา วันละ 30 นาที จะมีเนื้อสมองสีเทาเพิ่มขึ้นบริเวณ prefrontal cortex ที่มีหน้าที่ด้านความจำ การวางแผน การควบคุมและการตัดสินใจ งานของดร.ซาร่า ลาซ่า 2005 ซึ่งสมองควรได้รับการพัฒนาทั้งสองซีก เพื่อเตรียมพัฒนาสู่สติปัญญา 8 ด้าน หรือพหุปัญญาในช่วงลูกอายุ 3-12 ขวบ ที่สมองจะพัฒนาได้ดี ซึ่งโรงเรียนไม่สามารถจัดการฝึกในชั่วโมงเรียนให้ได้ ลูกจะเรียนเข้าใจในชั่วโมงเรียน ไม่เน้นการเรียนพิเศษ พ่อแม่ควรแบ่งเวลาพัฒนาสมองและสติปัญญาลูกเพียงวันละ 30 นาที ที่จะทำให้เขาเติบโตเป็นทุนมนุษย์ที่พร้อมจะแข่งขันทุกด้านกับนานาประเทศได้